สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวุ้นนะคะ และนี่คือ reaction comeback ของ Tomorrow X Together เย้ บอกเลยว่า comeback นี้สมการรอคอยแน่นอน หลังจากน้องทำการทัวร์มา เรียกว่ายังไม่จบเพราะว่า final ก็ยังไม่มาถึงเนาะแล้วก็มีการปล่อยอัลบั้มนี้มาก็คือ The Name Chapter Free Fall นั่นเอง หลังจากได้ฟัง preview เพลงในอัลบั้มนี้ไปแล้วว่าก็คือรู้สึกเลยว่าเพลง T-Rex ได้ตามที่คาดหวังแน่นอน แล้วก็แบบมันน่าคาดหวังเยอะมาก คือหลังจากที่ฟัง preview บั้มนี้ไปอ่ะ คือเพลงหลากหลายมากอีกแล้ว เช่นเคย คือแบบตั้งตารอที่จะฟังเพลงเต็มในวันนี้ แล้วก็สำหรับเพลง title Chasing That Feeling นี่ คือคาดเดาไม่ได้ เพราะ teaser กับ preview ก็มาต่างกันแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็หลังจากดู teaser มา รู้แล้วว่า MV นี้น่าคาดหวัง น่าคาดหวังสุดๆว่ามันจะออกมายังไง ไม่รอช้าดีกว่า ตอนนี้ MV ก็ผ่านรอบพรีเมียมไปแล้ว เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่ เดี๋ยวเราไปรอชมกันสำหรับ reaction วันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู MV กันเลยค่ะ MV ก็คือ3นาที41 ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะ ความยาวคือโอเคเลย เริ่ม ไม่ตื่นเต้นอะ เฮ้ยดาวตกเหรอ อุกกาบาต อุ้ย อุ้ย ตกจากสวรรค์เนาะ เฮ้ย โหน้องบอมดีมาก โห เต้นในท่อระบายน้ำเหรอ อุ้ย น้องไข่ เอ้ยชุดดีนะ ฮะ นี่โอ้โห มันคือดวงไฟอะไรอ่ะ เอาแล้ว โห เอาแล้วโอ้ยเหมือนมีสีประจำตัวเลยอ่ะ พี่ยนจุนดีมาก พี่ยนจุนดีมาก ไฟแดง อุ้ย ไฟแดง ทำไมMV มันไอ้วานขนาดเนี้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ย แบบใด MV เบียวมาก ขอร้อง แก้วเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะแต่ละคนอ่ะ โอ้โห ยังไง หุ้ยชุดนี้ดี อืม เฮ้ยเพลงฟังสบายกว่าที่คิดเลย โอ้ production ดีมาก Feeling โอ้ยเริ่มมาตีลังกา โอ้ โห ท่ามกลางความวุ่นวาย เอา ยังไง คือ MV ดูเพลินมากแล้วก็จบไวมาก เอางี้ก่อนเลยคือ MV สวยน่าติดตามเรื่องราว เปิดมามันมีความแบบ เหมือนหนัง แบบมาเวลอะไรเงี้ย คือเปิดมาเป็นแบบเหมือนดาวตกอุกกาบาตตกมาแล้วก็น้องไปโผล่กันอยู่ในแบบเหมือนแบบท่อระบายน้ำปะเมื่อกี้น่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะเพราะมันเป็นช่อง แล้วก็น้องอ่ะมีแบบ เหมือนเป็นดวงวิญญาณอ่ะถ้าเราดูหนังใช่ปะมันเหมือนดวงวิญญาณที่แบบ เป็นแบบของใครของมันอะแล้วก็แบบวิ่งตามแสงนั้นไปแล้วก็มีสีเป็นประจำของแต่ละ member ด้วย เฮ้ยแต่คือชอบสีของ MV มากมันดูแบบอินเตอร์มันดูแบบเป็นหนังแบบ trailer หนังอะคือเพลงที่เปิดมาท่อนแรกอะท่อนที่เป็นท่อนเปิดอะคือแบบในท่อนเปิดอะคือนี่ได้ยินตั้งแต่ใน teaser แล้วใช่ปะมันดูแบบเป็นเสียงแบบถึงถึงแบบเหมือนมันหนังใน Netflix อะแล้วมันจะมีเสียงอะไรประมาณนี้ใช่ปะ ก็คือเพลงอะพอมันมีท่อนนั้นออกมาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมี feel ที่เป็นร็อกออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าพอฟังอะมันออก feel แบบเพลงแบบเด็กวันพฤหัสอะ มันมี feel นั้นแล้วก็เพลงอะสบายกว่าที่คิดมากคือฟังสบายเลยอะคือสามารถฟังได้เรื่อยๆคือเพลงดูฟังสบายมากแต่ยอมรับว่าว้าวกับ MV มากเพราะว่าเบียวสะใจมาก คือตอนฟังอะมันแบบ get ปะมันเบียวสะใจมากคือแต่ละคนโลดโผนกันมากเอางี้คือตอนเห็นใน teaser คือมีน้องเทนใช่ปะที่แบบยืนอยู่บนเสา ตรงไฟจราจร พอมาในนี้ก็คือหลากหลายช็อตมาก มีแบบน้องบอมขับรถ แบบคว่ำคือที่วุ้น react ลงไปใน TikTok อ่ะ เป็น teaser ใช่ปะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า เออเนี่ย น้องบอมไม่ได้ขับจักรยานแล้วนะรอบนี้ก็คงแบบไม่ล้มและมาขับรถยนต์แล้วเนี่ย คว่ำขับรถยนต์แบบคว่ำไปเลยโลกคือแบบ เอออีกแนวหนึ่ง แล้วก็มีพี่เอินจุนคือแบบไถไปกับรถเมื่อกี้ เออ คือหลากหลายแนวมากงง คือมีความแบบ advance adventure กันมาก แต่ละคนเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยในเพลงสนุกฟังง่ายขอตั้งใจดู MV อีกรอบนึงแบบ เปิดคำบรรยาย ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไหม ซึ่งตอนแรกมีคำเปิดมาว่าเพลงอ่ะ จะเกี่ยวกับแบบเผชิญโลกความจริง เออ แต่ก็มีความแบบแฟนตาซีอยู่ในนั้นอะไรงี้ มันตกมาอยู่ในโลกแห่งความจริงนี่หรอเลิศนะ MV อ่ะ ขอชมมาอีกรอบนึงแบบเปิดซับจะได้รู้ว่าแบบเออ เนื้อหาเป็นยังไงยอมรับว่า location สวย เหมือนดูหนังเลยนะจริงๆ <laughs> เสียงอ่ะ แต่ที่เป็นแบบ ความ CG แฟนตาซีอะเลิศนะ ทำสวยอะ เออ แล้วก็มาโผล่
Fall from the sky.
ลงมาจากฟ้า
Maybe I miss it for good.
เป็นน้องบอมเปิดเนาะเพลงนี้ชอบน้องบอมผมยาวไอ้น้องบอมผมยาวตลอดไป เออ
I prepare to die. 더 속력을 높여서 down to earth like a meteorite. 내 숙명과 come and kiss me. I just keep on
พี่ฝรั่งแรงมาก
망가진 나였던 I just keep on chasing, chasing.
โอ้ยเห็นไหมมีสีประจำตัว
Chasing that feeling, chasing that feeling.
ดวงไฟจะหมายถึงอะไรอ่ะ เหมือนแบบในหนังฝรั่งเลยอ่ะโผล่มาแบบ ท่ามกลาง สี่แยก หลงทาง นี่เอาสิ เออ ชนหมดไม่สนใจใคร แต่หนูไม่ดูไฟจราจรนะลูก มันเป็นไฟแดง อุ้ย คือเป็นอยู่บนรถไฟเหรอ เก๋เกิน อ๋อ ไล่ตามความรู้สึก น้องแทนดีเนาะ ไปปีนเวอร์ไปเดอร์ มันติดหูนะนี่ว่าท่อนฮุกอะ
It's all I know.
พี่เท้าไฟเวอร์ ซูบินอะเหมาะกับลุคอะไรแบบนี้เนาะดีอะ เออ
Chasing, chasing, I'm chasing.
ไล่ล่า
천국을 등진 난
ชุดนี้ดีชอบลุคนี้อะ
And everything's gonna be alright.
Alright inner
Come and kiss me. I just keep on chasing that feeling.
เออเพลงนี้เสียงเหมาะกับน้องบอมมาก
Chasing that feeling, chasing that feeling. It's all I
มีความเมืองอนาคตมากเลยเบื้องหลังอะ
I keep chasing, chasing. I'm chasing, chasing, chasing that feeling.
เออ อ๋อนี่เหรอเผชิญโลกความจริง ไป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  เออ สวย ดูอีกกี่รอบก็คือยังชมว่า MV สวยทำได้น่าทึ่งดี เมื่อกี้ซับมันก็แบบเป็นแปลอัตโนมัติอะมันก็แบบเกี่ยวกับการไล่ล่าความรู้สึกอะไรสักอย่างเหมือนเราเผชิญกับความรู้สึก อะไรสักอย่างเออซึ่งมันยังแปลแบบแปลกๆอยู่ ซึ่งนั่นแหละมันก็ยังแปลแปลกๆเดี๋ยวค่อยไปอ่านกันอีกทีว่าความหมายของเพลง title เนี่ยมันแบบยังไงจะสื่อออกมาในรูปแบบไหนอ่ะในส่วนของเพลง title นี่รู้สึกว่าก็เป็นเพลงที่ดูฟังง่ายดูเบาหูอะเออแล้วก็แบบไม่ได้มีท่อนแบบ peak ๆเหมือนตอน Sugar Rush Ride เนี่ยมันก็จะมีท่อนที่แบบชู จ๋าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเหมือนแบบออกวันเนี้ยก็จะมีท่อนที่แบบ เออกินใจอะไรเงี้ยถ้าดับเพลงเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าเบานิดนึง เพราะว่าก็ยังไม่มีท่อน peak ปะอะไรงี้ก็ได้แต่แบบให้ความแบบว้าวในตัวของ MV รู้สึกว่าทุ่มทุนมากด้วยความแบบเล่นกับไฟแฟนตาซีมากอะไรเงี้ยคือมากกว่าที่คิดไว้อะในส่วนของ MV คือให้แบบพันเต็มร้อยเลยสำหรับในส่วนของ MV เนาะก็แล้วก็เพลงอะก็รู้สึกว่าตอนแรกเออดีใจนึกว่ามันออกแนวแบบจะร็อกหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความแบบปล่อย mood MV มาที่เป็น teaser อะมันรู้สึกแบบเป็นแนวนั้น คิดว่าเอ้ยมันต้องมีเซอร์ไพรส์ซึ่งก็กลับกันเลยเพราะว่ารู้สึกแบบเป็นเพลงที่ฟังสบายอะแล้วก็แบบออกแนวแบบน้องวันพฤหัสเลย ซึ่งก็ชอบนะ มันรู้สึกว่าถ้าเราได้ปั่นวิวอะไรเงี้ยก็เออแบบอยากจะกลับไปฟังซ้ำอยู่ แล้วก็ในส่วนของ performance ท่าเต้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอชมบน stage กันอีกที เดี๋ยวน้องก็จะมีcomeback เออเดี๋ยวมี comeback ที่แบบมีโมอาเข้าไปชมด้วย เดี๋ยวก็เราจะรอดู stage performance กันในตรงนั้นอีกทีหนึ่งในส่วนของ vocal เวอร์ใจในเพลงนี้ก็คือมันเลิศอยู่แล้ว เพราะว่าเสียงสูงมาก มีน้องแทที่ขึ้นเสียงแบบ ยาวมากเมื่อกี้ รู้สึกว่าเพลงนี้เสียงเข้ากับน้องบอมซูบินอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออเสียงเข้ากับเพลงนี้หลากหลายท่อนเลยเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอฟังเพลงอื่นในบั้มกันดีกว่า เพราะว่าเพลงในบั้มเนี่ยดูแบบตั้งตารออยู่หลายเพลงเหมือนกันดูแบบมีความหลากหลายมาก ยอดบั้มก็ขอให้ปังขึ้นไปอีก ตอนนี้ก็คือยังไม่มีอัปเดตล่าสุดเนาะตอนวันที่ comeback เนี่ยก็คือยังไม่เห็นเลย แล้วก็ขอให้ยอดอื่นๆปัง ประสบความสำเร็จสำหรับอัลบั้มนี้ แล้วก็ขอให้การโปรโมทใน comeback นี้ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวก็รอชม live comeback กันว่าจะมีโชว์อะไรมาให้ดูกันนะคะ ก็น่าจะทำ react เพราะว่า stage comeback โชว์ของ T-Rex ก็คือเล่นใหญ่จัดเต็ม stage ก็คืออะไรมาครบ เดี๋ยวก็จะรอชมกันอีกที เดี๋ยวน่าจะนั่งฟังเพลงแบบชิลๆ joy ๆกันในคลิปหน้า ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับ MV Chasing That Feeling นะจ๊ะสำหรับ title นี้ก็ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วก็ช่วยกันปั่นวิว แล้วก็ทำลายสถิติน้องชูการ์สไลด์กันด้วย เอาเป็นว่าเต็มที่ค่ะทุกคนสำหรับ comeback นี้ก็เป็นกำลังใจให้ TXT T-Rex Tomorrow by Together ของเรากันด้วยนะคะ โอเคสำหรับ comeback นี้ก็ขอฝากน้อง Free Fall อัลบั้มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ไปฟังเพลงอื่นๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย